การมาแล้วกด subscribe ช่องเลย
นะอัดอยู่ <coughs> อัดอยู่ <coughs> เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้ มันก็เป็น ช่วงหนึ่งของ ช่องโคนละมั้ง วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านจีนกันนะ เราใครที่พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยการสร้างบ้านจีนนะเพื่อนก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีแบบ หลังคาที่มันแบบโค้งๆนะ เอกลักษณ์ของมันนะซึ่ง ช่องอื่นเนี่ยเวลาผมไปดูเขาสอนมันมีแต่แบบสร้างที่มันไม่สมจริงเท่าไหร่มันสร้าง มันไม่ใช่อ่ะ แต่ถ้าจะเอาแบบโค้งเหมือนเดะขนาดนั้นนะ เห็นมันก็ไม่มีใครสอนนะ ซึ่งรายละเอียดมันเยอะนะ ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไป search หาดูมันไม่มีงั้นเราก็สอนซะเองเลยนะ ที่ผมไป search หาดูก็ผมทำไม่เป็นแหละเลยไป search แล้ววันนี้จะมาสอนนะซึ่ง ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันแหละแต่กูก็จะสอนนะ
โอเค
มาเริ่มกันเลย ไม่ใช่เป็นประตูอันนี้ก็แล้วกันนะจริงๆใครอยากใช้ประตูอื่นก็ได้นะ แล้วเราก็เตรียมบล็อกควอสแล้วก็พวกบล็อกหาอะไรไม่รู้ช่างมันเลย อย่าไปใส่ใจเลยนะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะหลังจากที่คนที่พร้อมแล้วจริงๆเราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นไม้ก็ได้นะแต่ผมอยากใช้เนี่ย <coughs> ขั้นตอนแรกเราเริ่มจากการวางบล็อกลงไปก่อนบล็อกนี้ลงไปก่อน1บล็อกเพื่อเป็นการวัด ตัวเสาของบ้านจีนนะ แล้วก็เวลาวัดเราก็ต้องเราจะเอาบ้านแบบเล็กๆก่อนนะทำไมมันมืดวะแป๊บหนึ่ง โอเคสว่างเอาละผมจะยกตัวอย่างแค่ บ้าน แบบขนาดเล็กๆจะไม่สร้างใหญ่มาก นะ สร้างเป็นแบบให้ดูแบบแค่พื้นฐานเฉยๆที่เหลือก็ประยุกต์ใช้เอาเองนะ เพราะว่าหลังคาจีนโค้งๆอาจจะไม่ได้สมจริงอะไรมากแต่ มันก็พอใช้ได้แหละนะเราก็เริ่มจากการวัดเสาบ้านก่อนแล้วนะ ไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะ เสาบ้าน1ใช่ไหม เราวางบล็อกนี้มาเป็นบล็อก1 1บล็อกนะเสาบ้าน1บล็อกแต่เราไม่นับเสาบ้านนะเรานับนี้ไปเลย1 2 3 4เอาแค่4พอละตรงนี้มันเป็นประตูใช่ไหมแล้วก็1 2 3 4อ่ะทุบออกก่อน แล้วก็วางไอ้นี่ไปเลยนะเห็นไหมเรียบร้อย ทีนี้จะวางให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะซึ่ง ขนาดความกว้างมันจะกี่บล็อกเหรอ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นับมาเอาเป็นว่าเดี๋ยว ลองทำงี้เอาได้ไม่เป็นไร แล้วสร้างไปเลยฮะเราก็วัดจากเราวิธีการวัดเราวัดแบบนี้ไปเลยฮะถึงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดยังไงแต่ก็วัดอย่างนี้แหละอ่ะ1 2 3 4 5วัดที่แบบให้มันพอดีแบบดูแล้วเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ใช่ป่าวะ มองจากมุมสูงเอาแม่งไม่ใช่เราก็เติมไปอีก อ่ะ อีกสัก เฮ้ยมันยาวไป เนี่ยเห็นไหม นี้เราก็ลากตรงนี้มาเลยนะ ลากมาเลยยาวๆยาวๆเลย เอามาบรรจบกัน ดูไม่ทันก็สต็อปเอา นี่ก็ใส่เสาลงไปทุบออกเห็นไหม ทีนี้เราจะมองจากมุมบนนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยัง ใช่แล้วแหละ น่าจะใช่นั่นแหละนะ กูสอนอะไรของกูวะเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า มันจะเราวัดแบบนี้ให้มันเว้นอย่างนี้ไว้เพราะว่ามันจะได้ เวลาทำหลังคามันจะได้ตรง เราก็ต้องเริ่มจากอันนี้เราต้องเอาไว้อันนี้บล็อกแบบนี้ไว้ด้านบน ด้านล่างมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ อันนี้ก็แปลว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นล่างหมดเลยล่าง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 มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นล่างใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นข้างบน แปลว่ามันตรงละโอเค เอาทุบออกเอามาวัดเฉยๆไม่มีอะไร และพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ถมไปเลยเพราะเรารู้แล้วไงเราวัดมาแล้วเราเตรียมมาแล้ว นะ ทำไมมันมีม้าอยู่ในบ้านวะ เรียบร้อย เรามาเริ่มกันต่อเลย ทีนี้ ทำการยกตัวเสาบ้านขึ้น สัก1 2 3 4 5 5 5ชั้นไม่พอแน่นอนเพิ่มไปเป็น6เริ่มจาก1 2 3 4 5 6เผื่อไว้6รับรองว่าได้บ้านจีนแบบ สมจริงนิดหน่อยแน่นอน ไม่ต้องห่วงข้างละ6ก็วัดไป1 2 3 4 5 6ทีนี้พอได้ข้างละ6แล้วใช่ปะ เดี๋ยวหน้าตรงหน้าต่างเราค่อยทำทีหลังก่อนอื่นเราไอ้นี่ก่อนดีกว่า ปุ๊บ เราจะทำการปูพื้นนะ ฟิวก็ได้แต่ไม่ดีกว่าขุดนี่แหละมา ปุ๊บมือ ขุดไปเลยนี่แปะไว้ มันมี auto jump ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เปิดโหมด auto jump แน่ๆยังมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยปิด รำคาญจริงๆหลังจากที่ เราทำการแบบ ทุบพื้นจนเกลี้ยงอะเราก็ปูพื้นให้มันเต็ม นะ ปูไปเลยนะปูยาวๆปูพื้นให้มันเต็ม เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่วแล้วกู ปูไปปูไปปูไป ใช้พื้นอะไรก็เรื่องของคุณเลยนะ ไม่ใช้พื้นอะไรกันก็ใช้ไปเถอะนะ แล้วแต่อยากจะสร้างกำแพงอะไรก็สร้างไปเลย ผมจะเอาแบบนี้ เพราะมันดูแบบสมจริงดี วาง ลงไป นี่เรียบร้อยเดี๋ยวพื้นหน้าบ้านเขาปูช่างมันเรา สอนแค่ตรงส่วนของหลังคาเฉยเพราะว่าหลังคาแม่งรายละเอียดเยอะ ด้านล่างช่างมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันฐานด้านล่าง ทีนี้เราก็ทำการติดกำแพงให้ทั่วทุกด้านนะทีนี้เนี่ยเราวางประตูไปแล้วใช่ป่ะไม่ได้ใช้ละเอาไอ้นี่มาขนแกะขนแกะ ใช้เป็นขนแกะสีขาวใช้เป็น หิมะก็ได้ไม่ใช่ขนแกะ ทีนี้เราก็ทำการ วางเจ้านี่ไปเลย ให้เราแบบวางอย่างนี้ เหลือไว้มุมหนึ่ง ซึ่งในมุมเนี้ยให้ใส่ไปในนี่ไป ใส่ไปเลย เชื่อผมมันจะเป็นแบบ หลังคาจีนที่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็ได้นะเหมือนในปกคลิปแน่นอน เฮ้ย ทำผิดแป๊บนึงไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ มาวางแค่นี้ไป เราก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะ ทุบตรงนี้ออก แล้วก็ ตรงนี้ออกนะใส่เสานี้ขึ้นไปแทน เราต้องทำตัวหลังคานี้ก่อนนะบ้านสูงพอไหมวะ เอ้ยพออยู่มันได้อยู่หรอกอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่นี่ไปเลยนะขนแกะ ใส่ของแกะเข้าไปให้ครบทุกทั้งสองด้านแหละนะ เรียบร้อย นะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยให้เราทำการ เอาเจ้าบล็อกสีเขียวเนี่ย วาง บล็อก เรียกบล็อกสีเขียวมันซะเลย ชื่ออะไรว่าลืมไปละ วางเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อใช่ ลืมไปนะต้องวางอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวมันมืดอีกแล้ว โอเคหลังจากหายมืดแล้วก็มาวางกันต่อ ขนแกะพวกนี้ทุบไปหมด ทำเป็นอย่างนี้นะ ทุกด้านเลย ทุกด้านเลย เรียบร้อยเห็นไหม เราก็จะได้เป็นแบบนี้ทีนี้เราก็วาง ให้ทั่ว วางตรงนี้ให้ทั่วเลย เรียบร้อย เหมือนหลังคาจีนแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ใช่หลังคางูแน่ เหมือน ใกล้เคียงมากแบบเกือบเหมือนเลยล่ะ พร้อมได้อย่างนี้นะใช่ไหม ก็ต้องเอานี่มาวางไว้ไม่ใช่วางเดี๋ยววางไว้อย่างนี้ก่อนหนึ่งบล็อก ทีนี้เนี่ย เราทำการ เอาเจ้านี่ออก จริงๆอ่ะบันไดเนี่ย คงไม่ได้ใช้หรอกไม่รู้ว่าหยิบมาทำไมสงสัยหยิบผิดมันต้องเป็นบันไดนี้ต่างหากนี่อันนี้ วางไว้อย่างนี้นะ อย่างนี้ จริงๆก็ต้องวางบล็อกมาอย่างนี้นะเนี่ย โอเคผิดโทษนะแต่ไม่ต้องห่วงเหมือนแน่นอน ถ้าวางได้อย่างนี้ทั้งสองด้านแล้วเราก็วางสลับไปเลย เห็นไหม เริ่มเหมือนละ เป็นไง ละทีนี้ ตอนที่ทำให้หลังคามัน เป็นจีนแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องโค้งๆใช่ไหม หลังคาจีนใช่ไหม <coughs> ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราต้องมีบล็อกสลับ สองอันนี้เดี๋ยวจัดของให้มันตรงก่อนนะ ดูสวยงามหมด นี่ prismarine เนี่ยใช่ ทีนี้นะ เราได้ prismarine ทีนี้จะเป็นการขั้นตอนวางสลับของ prismarine เราก็สร้างมาเลย นี่วาง อย่างนี้ให้ทั่ว นะ ใช่วางอย่างนี้แหละ ใช่ป่าวะ อย่างนี้แหละนะอย่างนี้แหละใช่ ถูกแล้ว น่าจะอย่างนี้แหละลองวางทั่วดูก่อนก็ได้ วางเริ่มทั่วทุกด้านแล้วใช่ไหมเริ่มจะเหมือนละเริ่มแบบ เริ่มเหมือนแล้วเริ่มเหมือนละ ทีนี้มันจะเป็นการทำขั้นตอนหลังคาแบบโค้งงอนะ เราก็ต้องใช้2บล็อกนี้เหมือนเดิมซึ่ง จะต้องเริ่มจากการวางตรง ทำยังไงต่อวะ คิดไม่ออกไง ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยว เอาไว้ EP หน้าแล้วกันนะ EP 2สำหรับใครที่เสียเวลามาดูก็ขอบคุณมากนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe สำหรับวันนี้การสร้างบ้านจีนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะกูจำไม่ได้ว่าสร้างยังไงต่อนะ part หน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับขอบคุณมาก เย่